ศาลอนุมัติออกหมายจับสสปูอัดขืนใจนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันที่เชียงใหม่เจ้าตัวอ้างถูกใส่ร้ายเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้เสนอศาลขออนุมัติหมายจับที่ สองหกสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับกุมนายชยามพวานมั่นเพียรจิตหรือปูอัดสสกรุงเทพมหานคร พรรคไทยก้าวหน้าในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราหลังจากนั้นทางตำรวจได้ส่งไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อนำเสนอต่อประธานรัฐสภาต่อไป สืบเนื่องมาจากเช้าวันที่ เก้า มกราคม หกแปด ได้มีนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันอายุ ยี่สิบห้า ปีได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ว่าถูกคนดังข่มขืนโดยผู้เสียหายให้การว่า เมื่อคืนเวลา สองนาฬิกาตนเองไปนั่งดื่มกินที่ร้านแห่งหนึ่งถนนมูลเมืองตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จนเมาแล้วได้เจอกับนายชยามพวานก่อนจะพูดคุยและเขาก็อาสามาส่งที่ห้องพักใกล้ๆร้านก่อนจะถูกนายชยามพวานใช้กำลังข่มขืนจนสำเร็จความใคร่ก่อนจากไป หลังแจ้งความตำรวจได้รวบรวมหลักฐานทั้งผลตรวจแพทย์พยานกล้องวงจรปิดจนมีการเสนอศาลออกหมายจับเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากระทั่งวันนี้ศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้อนุมัติออกหมายจับสสคนดังกล่าว พันตำรวจเอกดำเนินกันอ่องรองผู้บัญชาการกพจวเชียงใหม่ เปิดเผยว่าคดีนี้ทางกงสุลไต้หวันให้ความสนใจและตามเรื่องตลอดทางตำรวจเราก็มีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างไว้หมดแล้วแต่ผู้ต้องหาเป็นสสเราก็ดำเนินการตามกฎหมายระบุไว้ห้ามจับห้ามดำเนินการต้องทำตามระเบียบทางจังหวัดทำหนังสือถึงภาคแล้วเสนอต่อตำรวจ ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขออนุญาตต่อรัฐสภาซึ่งเราก็ดำเนินการขอไปแล้ว ขณะที่มีรายงานว่านายชยามพวานได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นตัวเองถูกใส่ร้ายความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป